สวัสดีค่ะผู้เรียนทุกท่าน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องแผนภาพเวนและการแก้ปัญหา ในรายวิชาคณิตศาสตร์ รหัสวิชาพค 310001 ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ
วัตถุประสงค์ในการเรียนครั้งนี้คือ เขียนแผนภาพเวนแสดงเซต และนำไปใช้แก้ปัญหาที่เกี่ยวกับการหาสมาชิกของเซต แผนภาพเวน Venn diagram คือแผนภาพเวน Venn diagram คิดขึ้นโดยจอห์นเวน นักคณิตศาสตร์และปรัชญาชาวอังกฤษ พศ 2377 ถึง 2466 การแสดงเซตด้วยแผนภาพของเวนไดอะแกรม จะช่วยให้เห็นลักษณะของเซตชัดเจนขึ้น การเขียนแผนภาพดังกล่าวนิยมให้เอกภพสัมพันธ์ U เป็นกรอบสี่เหลี่ยมซึ่งภายในบรรจุรูปปิด วงกลม วงรีป้าเป็นกรอบสี่เหลี่ยม ซึ่งภายในบรรจุรูปปิด วงกลม วงรี เช่นแทนขอบเขตของเซต A B C ต่างๆ ซึ่งเป็นสับเซตของ U ลักษณะต่างๆ ของการเขียนแผนภาพ ดังภาพต่อไปนี้
ภาพที่ 1 แสดงแผนภาพ A และ B ไม่มีสมาชิกร่วมกัน ภาพที่ 2 แสดงแผนภาพ โดยที่เซต A ไม่เป็นสับเซตของเซต B และเซต B ไม่เป็นสับเซตของเซต A ภาพที่ 3 แสดงแผนภาพ ถ้าเซต A เป็นสับเซตของเซต B แต่เซต A ไม่เท่ากับเซต B ภาพที่ 4 แสดงแผนภาพ ถ้าเซต B เป็นสับเซตของเซต A แต่เซต B ไม่เท่ากับเซต A ภาพที่ 5 แสดงแผนภาพ ถ้าเซต A เท่ากับเซต B ภาพที่ 6 แสดงแผนภาพ ถ้า A B C เป็นสับเซตใด ๆ ของ U
การนำแผนภาพเวนมาใช้กับการดำเนินการทางเซต จะทำให้เข้าใจในเรื่องการดำเนินการของเซตมากขึ้น 1. Union Union ของเซต A และ B เซตของสมาชิกที่อยู่ใน A หรือ B ทั้งหมด สามารถใช้แผนภาพเวนแสดงให้เห็นกรณีต่างๆ ของเซตใหม่ที่เกิดจากยูเนียนของเซต A และ B ได้จากส่วนที่แรงเงา ดังแผนภาพที่แสดง
2. Intersection Intersection ของเซต A และเซต B เซตของสมาชิกที่อยู่ทั้ง A และ B สามารถใช้แผนภาพเวนแสดงให้เห็นกรณีต่างๆ ของเซตใหม่ที่เกิดจาก intersection ของเซต A และ B ได้จากส่วนที่แรงเงาดังแผนภาพที่แสดง
3. Complement ถ้าเซต A เป็นสับเซตของเอกภพสัมพัทธ์ Complement ของเซต A คือเซตที่ประกอบด้วยสมาชิก ซึ่งเป็นสมาชิกของ U แต่ไม่เป็นสมาชิกของ A สามารถใช้แผนภาพเวนแสดงให้เห็นกรณีของเซตใหม่ ที่เกิดจาก complement ของเซต A ได้จากส่วนที่แรงเงา ดังแผนภาพ
4. ผลต่าง ผลต่างระหว่างเซต A และเซต B คือเซตที่ประกอบด้วยสมาชิกของเซต A ที่ไม่เป็นสมาชิกของเซต B สามารถใช้แผนภาพเวนแสดงให้เห็นกรณีต่างๆ ของเซตใหม่ที่เกิดจากผลต่างระหว่างเซต A และ B ได้ จากส่วนที่แรงเงา ดังแผนภาพที่แสดง
เซตกับการแก้โจทย์ปัญหา การหาจำนวนสมาชิกของเซตจำกัด การแก้ปัญหาโดยใช้การดำเนินการของเซต เราสามารถนำความรู้เกี่ยวกับการคำนวณหาสมาชิกของเซตต่างๆ มาประยุกต์ใช้กับโจทย์ปัญหา หรืออาจใช้แผนภาพของเวนช่วยในการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาได้เลย ใช้หลักเกณฑ์การดำเนินการของเซตในการหาจำนวนสมาชิกของเซต
การนำเซตไปใช้ในการแก้ปัญหา การแก้ปัญหาโดยใช้การดำเนินการของเซต เราสามารถนำความรู้เกี่ยวกับการคำนวณหาสมาชิกของเซตต่างๆ มาประยุกต์ใช้กับโจทย์ปัญหา หรืออาจใช้แผนภาพของเวนช่วยในการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาได้เลย ใช้หลักเกณฑ์การดำเนินการของเซตในการหาจำนวนสมาชิกของเซต
สรุป แผนภาพเวนเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการแสดงความสัมพันธ์ และแก้ปัญหาเชิงตรรกะ การเข้าใจและฝึกใช้แผนภาพเวนช่วยพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ และการแก้ปัญหาได้ดีขึ้น
สื่อการเรียนรู้นี้จัดทำโดย นางสาวอลิษา คงจูด ครูศูนย์การเรียนรู้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองชุมพร สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชุมพร ขอบคุณค่ะ